เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทีละชิ้นดิวางก่อนรอมันเดือดแล้วค่อยตามดึง
เนี่ยผมรอรออยู่
ขอพี่ขอพี่เบลดิล้างมือ เจลล้างมือไง เจลล้างมืออยู่ไหนคะ
อะไรอะไรพี่ตั้ม พี่ตั้ม
อันนี้อัดวิดีโอยังคะแม่ วิดีโอใช่ไหมคะ
ฝาปิด ไม่ฝาไปไหน
เป็นหลักฐานค่ะเมื่อกี้คชาแกล้งเบลค่ะ
ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ถ้าจะประมาณอะไร
พูดอะไรกันเปล่า
สวัสดีค่ะ
ฝาไปไหนอะ
จุ๊บจุ๊บ
ฝาฝาไฟ
สำหรับใครก็ตาม ที่ ได้ดูวิดีโอนี้อยู่ อยากจะบอกว่า
พี่โดมมาเนี่ยพี่โดมมาเนี่ยอยากจะบอกว่าแล้วก็ ผมวันนี้ผมทำงาน
มากิน MK นะครับกับน้องๆ
ลูกในท้องนี่คือลูกผมเอง
ไม่ใช่ฟิล์มห่วย เดี๋ยวพี่ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
เออเออลูกใคร
อ่ะนักร้องนักร้องพูดอะไรหน่อย
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์ครับขอสัมภาษณ์ครับ อ่าไม่ไม่ทราบว่าวันนี้รู้สึกยังไงกับการกิน MK ครับ
รู้สึกยังหิวค่ะเพราะยังไม่ได้กินเลย
ครับแล้ววันนี้ผลงานที่แสดงออกไปรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีความพอใจแค่ไหน
ครับ
ก็ก็ก็ดี
รู้สึกดีไหมครับ
ก็ดีค่ะ ก็ดีค่ะแล้วเมื่อไหร่จะได้ตอกไข่แล้วนี่ค่ะตอกไข่แล้วเมื่อไหร่จะได้ใส่ดีคะ
เมื่อไหร่จะได้กินสักที
ใช่ โมโหใช่ไหม
เอาเมื่อกี้ยังพูดไม่จบเลย
ก็สำหรับวันนี้ ชาก็
เพลงว่ะ
มา MK สุกี้นะครับ
ขอขอ speed หน่อยได้ไหมเมื่อยมากเลยอ่ะมือสั่น
ก็เป็นว่าคราวหน้าคชาจะทำอะไรก็อยากจะให้ติดตามกันต่อไปนะ
วันนี้วันนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วนะคะว่าคชานะคะร้องเพลงดีนะคะ แต่พูดจามากค่ะ ขอเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นคำที่ไม่สุภาพนะคะบ๊ายบายค่ะ
ครับพ่อพาไปกินข้าวครับ นั่นครับพ่อ
ดูดิ พ่อพามากินข้าว
เฮ้ย
แม่ดูนะคะ หลักฐานความเป็นตุ๊ดของคชาค่ะ อะไรอ่ะ ในรูปนี้คชานะคะ
พี่คชาใส่วิกไง
ใส่กระโปรงผู้หญิงเลยนะคะ แต่งตัว
กระโปรงเหรอ
เรียบร้อยก่อน
ไม่มี บ็อกเซอร์
เอาเหรอรู้นะไม่ใช่ไม่รู้รู้นะไม่ใช่ไม่รู้
มาแล้วครับมือกีตาร์ของเราครับ
ไปไหนมา
รู้นะไม่ใช่ไม่รู้รู้นะ
ไปห้องน้ำมา
รู้นะไม่ใช่ไม่รู้
นี่ดูข้างบนมา
รู้นะไม่ใช่ไม่รู้
นี่พี่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่บอกจากพี่พูดจากใจปะพูดจากใจปะ
จะเก็บตีหัวเบล
พูดพูดจากใจไหมครับว่า
เลยไม่ได้ไปไหนมา
ไม่เชื่อ
ทำไมชอบจับผิด
ใครอยากพูดอะไรมาก
อย่าเพิ่งยังไม่เสร็จ
ไหนมาครับ
อ๋อครับไปไหนมาบอก
รู้นะว่าไปไหนมา
เอาความจริงนะ
ไม่รู้รู้รู้นะไม่รู้รู้นะไม่ใช่ไม่รู้ใคร
พี่คชาเป็น
ดูแล้วดูอีก
พี่น่ารักโคตรอ่ะ ไม่เดี๋ยวเราจะ ใครเนี่ย
รู้นะไม่ใช่เป็น
อยากเฮ้ยโหไม่รู้อื่นไหม
อีนะ
อุ้ยแต่กระโปรงเลย
บ็อกเซอร์
ไหน
เหมือนกระโปรงเลย
แม่งช้าๆนะใส่แม่งที่นี่แหละ
อืมเอามาเดี๋ยวเอาไป